วันหยุดนี้ใครพาครอบครัวมาเล่นน้ำใส ๆ ที่ทะเลสัตหีบกด save คลิปนี้แล้วตามเรามาได้เลยนะคะ วันนี้เราจรจัดจะมาแจกพิกัดโรงแรมที่มีวิวโคตรจะสวย
แถมโรงแรมยังอยู่ใกล้กับตลาดอ่าวดงตาล ตลาดที่มีของกินเยอะราคาถูกแถมสดแล้วก็สะอาดที่มาพักก็อย่าลืมมาแวะหาของกินได้ที่นี่
แถม ใคร
นั่งชิลริมทะเลก่อนกลับโรงแรมได้เลยค่ะ และห้องพักของเรา
เป็นห้องที่สามารถเห็นวิวทะเลสัตหีบได้แบบ 180 องศา
แถมในโรงแรมยังมี kids club ไว้ให้น้องๆ หนูๆ เพลิดเพลินไปกับการเล่นบ้านบอลไซส์ขนาดมินิและเครื่องเล่นต่างๆ อีกมากมาย รวมไปถึงมีห้องฟิตเนสให้ออกกำลังกายได้ด้วยค่ะ และโรงแรมสวยสุดหรูที่เรากำลังพูดถึงอยู่นี้ ชื่อว่า The Navi House Hotel ค่ะ ไม่รู้นะคะว่าโรงแรมเขาได้กี่ดาว แต่สำหรับพวกเราจรจัดเอาไปเลยค่ะ 10 ดาว จะบอกว่าเป็นโรงแรมที่สะอาดมาก ทางเข้าทางเดินไปจนถึงห้องไม่มีฝุ่นแม้แต่นิดเดียวเลยค่ะ แถมที่นี่เนี่ยเขาจัด welcome drink แบบเต็มๆ มีทั้งน้ำชากาแฟโอวัลติน แล้วก็เบเกอรี่นิดหน่อยค่ะ ส่วนห้องพักที่เราเลือกพักวันนี้จะเป็นห้อง Executive ห้องค่อนข้างที่จะกว้างพอสมควรเลยค่ะ สังเกตเห็นได้ว่าห้องนี้เนี่ยจะมีหน้าต่างเยอะ เลยทำให้ห้องนี้ดูโปร่งโล่งสบาย บวกกับมองวิวทะเลไปแล้วเนี่ยฟินสุดๆ ส่วนพวกมินิบาร์รวมไปถึงสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ก็มีพร้อมค่ะ และไปที่ไหนก็ขอมีอ่างไว้ก่อนพก bath bomb มาแช่ตัวน้ำอุ่นๆ รู้สึกสบายตาและสบายใจมากค่ะ มองวิว clean ๆของห้อง และอาหารเช้าเขาก็มีให้เลือกทั้งข้าวต้ม breakfast แล้วก็ข้าวสวยกับร้อนๆค่ะ บอกเลยว่าพวกเราสองคนประทับใจ และถ้ามาแถวนี้ก็จะมาพักซ้ำที่นี่แน่นอนค่ะ ใครที่กำลังหาที่พักที่สะอาดแล้วก็ผ่อนคลาย ต้องห้ามพลาดกับโรงแรมนี้เลยนะคะ